สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อเขาดาวไปด้วยกัน
Countdown together นะคะ
Happy New Year together ค่ะ
Happy New Year นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะแตงกวาแตงกวา มองไม่เห็น มองไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
ทุกคนครับ จะ Happy New Year นะ พี่เจ๋ง พี่เบส พี่เจ๋ง พี่เจ๋ง อ่านด้วย อ่านด้วย เจ๋งเจ๋ง
เจงโลฮาน Happy New Year นะคะ เอ่อ Wish you luck in ชุมพรนะคะ
เจนนี่ปานันเจนนี่ปานัน
ไฮจอยหน่อยจอยหน่อยจอยหน่อย
ไหนอะพี่ไหนอะอยู่ไหนอะ
จอยหน่อยจอยหน่อย
กดยังไงวะ
ไม่ใช่
กดไล
นี่นี่
อ๋อ
ค์นี่
ถูกแล้ว
ใช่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 
ไงนะ
ขึ้นแล้ว
ฮัลโหล โอ้ยหนาวหนาวหนาว
พูดดิเจนนี่
แป๊บนึงข้ามถนนอยู่
Happy New Year
อย่า
ยา
เออเออเออเฮ้ย
เขาบอกว่า love พี่พี่เจ๋งบอกว่า
เที่ยวเก่งเที่ยวเก่งอ่ะ
love love you
Love you bye เพราะไม่ bye ไม่ไปไหนทั้งนั้นเลย
อะไรนะ
ถึงอยู่ไกลแต่ใจก็อยู่ใกล้นะคะ
อยู่ไหนโอ้ยทำไมสนุกอ่ะ
เจนนี่ปานันเออ
พี่เจน
แล้วฉันฉันอยู่ข้างถนนตอนนี้
มากับแฟนมากับ อยู่ไกลแต่ใจก็อยู่ใกล้เพราะว่า อินเทอร์เน็ตนะคะ
โอเค น่ารัก
ยังไงอรรถพันธ์ยังไง
อะไรนะ อะไรนะว่าไงนะ
กระโปรงสุด
เป็นยังไงบ้างตรงนั้น
พี่เบสหรือว่าเราจะไปเดินเดินเดินตรงแถวแถวแบบ
ไปเดี๋ยว
กระโปรงผิด
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
bye bye Happy New Year ครับ
ไปเขาดาวไปเขาดาวก่อน
โอเค โอเค
หวัดดีปีใหม่อรรถพันธ์
สวัสดีครับ พี่เจน
happy นะ รักนะ
bye bye แนนนี่ พี่เบสแต่ตรงนี้มันไม่มีไฟนะ
เดี๋ยวมันจะมีถูป่ะอ่างอยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้ห้าห้าแล้วดิอีกห้านาที แล้วใครจะยิงแฟลชให้กันถ่ายรูปอ่ะ
เดี๋ยวกูยิงให้ แต่ว่าไม่มีคนถ่ายรูป
<laughs> ทุกคนครับ ตอนนี้กันอยู่ที่สมุยนะครับ ใครที่อยู่บ้านก็ Happy New Year ทุกๆคนเลย แล้วเจอ
Please be safe นะคะ Be safe
ใช่ครับ แล้วก็เจอกันปีหน้านะครับ ปีหน้าอย่าลืมติดตามซีรีส์กันด้วยนะ พี่โก้ มีไฟมีไฟแต่ว่ามันมืด พี่จ๋าสวัสดีครับ คุณนุกกี้ วี พี สวัสดีครับ พี่จิ๋วสวัสดีครับพี่โก
สวัสดีค่ะ
้
ไอ อาริกาโตโกไซมัส
ห้าหกแล้วพี่
อิราจามาเต
เฮ้ย ดู
ชิลมากมากชิลมากชิลมากมาก
เล่นน้ำอีกเล่นน้ำให้ดูหน่อยเร็ว
แนะนำแนะนำไม่ได้ แนะนำไม่ได้
เอ้ยอุ้ย ก็คือถ้าเป็นแผลแสบอยู่นะเนี่ย แสบปะ
ก็แสบแสบนิดนึงเพราะว่าไปดำน้ำแล้วก็เตะปะการังมา
โอ้โห พี่เบสอย่าลงไปอย่าลงไป อุ้ยแรง มันแรงเหมือนกันนะพี่
วู้อยากเล่นเซิร์ฟเลยอ่ะ เบคแลมลี่
มันคือมัน ตอนที่เจออยไปเล่นที่ภูเก็ตไม่แรงขนาดเนี้ยคลื่น
ใช่เพราะตอนที่นี่เล่นที่ภูเก็ตแรง
แต่นี่
พังงาแรงมาก เพราะว่าตอนนั้นเป็นหน้ามรสุมอยู่
ทุกคนอาจจะเห็นมืดๆหน่อยนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกัน
อ่ะ สายไฟให้แฟนคลับ capture ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หนึ่งหมดเวลา ตอนนี้คือฝังเท้าไปในดิน ห้าแปดแล้วพี่เบสห้าแปดแล้ว
เท่าไหร่แล้วห้าแปดห้าแปดห้าแปด
ห้าแปด โอ้โห ตอนนี้ยังห้าแปดอยู่ ห้าเก้าแล้วพี่เบส เฮ้ย เหมือนมีคนยิงพลุอะได้ยินเสียงพลุอะ
สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะปีใหม่นะคะ
Happy New Year นะครับ เก้า เมื่อไหร่เขาจะเริ่มอ่ะ พี่เบส นับแล้วพี่เบส four three two one Happy New Year ครับ Happy New Year นะครับทุกคน Baby Happy New Year นะครับ
ตัว
Happy New Year.